ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยาย วันเสาร์ แห่งภาควิสาขบูชา เป็นครั้งที่สิบสองในวันนี้นั่น อาตมาก็ยังคงกล่าว เรื่องอะไรเป็นอะไร ต่อไปตามเดิม ส่วนในวันนี้จะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า สิ่งที่ดีที่สุด สำหรับมนุษย์ นั่นคืออะไร อาตมาเชื่อว่าสิ่ง ที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นั่นคงเป็นที่สนใจ ของท่านทั้งหลายอยู่ แม้ที่สุดแต่ที่ยังเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษา คนสนใจในเรื่องสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ โดยรู้สึกตัว โดยความต้องการที่จะทราบจริงๆก็มี และสนใจชนิดที่ไม่ได้ ตั้งอกตั้งใจอะไรก็มี คือเขาคิดเอาเอง เมื่อจะดูโดยสรุปแล้วเราก็จะ เห็นได้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นั้น อาจจะกล่าวได้เป็นสองขั้ว คือตามที่เรารู้สึกเอาเองว่าเป็นอย่างไร และอีกอย่างหนึ่งก็คือตามที่ ระบบ ของ ศาสนา ต่างๆได้บัญญัติไว้ ตลอดจนถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถ่ายทอดออกมาจากศาสนานั้น ขอให้ตั้งใจทำความเข้าใจในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุดสำหรับความเป็นมนุษย์ เพราะถ้ามนุษย์ไม่ได้รับสิ่งที่ดีที่มนุษย์ควรจะได้รับ นั่นก็คือความไม่เป็นมนุษย์นั่นเอง ในทางศาสนาก็เรียกว่าเสียทีที่เกิดมา เป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา ทั้งที่มีศาสนาบอกให้เขาก็ยังไม่รู้จัก และเขาก็จะถือเสียว่าเป็นสิ่งที่รู้เอาเองได้ ข้อนี้ก็มีอยู่จริง ขอให้ทุกคนสังเกตดูจิตใจของตัวเอง ซึ่ง ได้ยึดเอาสิ่ง